เป็นไงล่ะเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับโอ้โหล่าสุดเทรนต์กลายเป็นกองหลังที่แอสซิสต์มากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโอ้โหมาตามกันหน่อยล่าสุดเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับทำสถิติเป็นนักเตะกองหลังที่แอสซิสต์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจากผลงานในเกมที่ทีมเปิดบ้านชนะเบอร์ลี่เมื่อคืนนี้3-1เราต้องบอกว่าแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษอย่างเทรนต์เองเปิดลูกเตะมุมให้กับเดโกโจต้านะครับโหม่งประตูให้ทีมขึ้นนำในเกมนี้นาทีที่31แม้ว่าจะโดนดาร่าโอเชครับมาตีเสมอในนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกแต่หลุยส์ดิอาซนาทีที่52แล้วก็ดาวินนูนเยสนาทีที่79ก็มาช่วยทำประตูให้ทีมคว้า3แต้มได้สำเร็จนะครับ จากแอสซิสต์ในเกมนี้ถือว่าเป็นการผ่านบอลให้กับเพื่อนทำประตูเป็นลูกที่58ของเทรนต์ทำให้เขากลายเป็นกองหลังที่มีแอสซิสต์มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนับตั้งแต่ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปี 1992 แซงหน้าเพื่อนร่วมทีมอย่างแอนดรูว์โรเบร์ตสันที่ทำได้57ครั้งแซงหน้าสถิติของเลตันเบนครับอดีตนักเตะของเอเวอร์ตันเมื่อเดือนธันวาคมปี 2022 ด้วยเราต้องบอกว่าคู่หูแบ็กซ้ายขวาของลิเวอร์พูลเนี่ยถือว่ามีสถิติแอสซิสต์ที่ยอดเยี่ยมนะโดยมีตัวเลขที่เหนือกว่าเพลย์เมเกอร์ชั้นนำอย่างพอลสโคครับ55แอสซิสต์และเมซุตโอซิลครับ54แอสซิสต์ซะอีกและเราต้องบอกว่าลิเวอร์พูลหงแดงจะลงเล่นอีกครั้งในสัปดาห์หน้านะครับโดยจะบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดที่ Gtech Community Stadium นะครับผมโอ้โหถือว่าเป็นสถิติที่สุดยอดมากๆเลยของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับเป็นกองหลังที่แอสซิสต์มากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้วนะครับ สุดยอดจริงๆทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับฟอร์มของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม